อยากสำเร็จคุณต้องทำสิ่งนี้ทุกวัน ครูได้ไปอ่านหนังสือของโทนี่ ร็อบบินที่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความสำเร็จให้กับผู้คนจำนวนมากมาย โทนี่ ร็อบบินบอกว่ามี 4 สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองทุกวัน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ประสบความสำเร็จเร็วอย่างที่คุณต้องการ 1. อะไรคือสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณในวันนี้ คุณต้องถามตัวเองว่าวันนี้คุณรู้สึกขอบคุณอะไรมั่ง ไม่ว่าวันนี้ที่คุณตื่นมามีลมหายใจและได้ใช้ชีวิตของคุณ หรือขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นที่นอน เป็นผ้าห่ม หรืออะไรก็ตาม เพราะการที่คุณรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีอยู่แม้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่ขาด แล้วมันจะดึงดูดสิ่งที่ใหญ่ขึ้นมาหาคุณ 2. อะไรคือสิ่งที่ฉันตื่นเต้นที่จะทำในวันนี้ เพราะการที่คุณรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณจะทำ มันจะทำให้คุณอยากทำมันและทำมันให้ดีที่สุด เมื่อคุณทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุด มันจะสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่ขึ้น และสร้างความสำเร็จให้กับคุณ 3. ฉันจะทำวันนี้ให้มีความหมายได้อย่างไร การที่คุณตั้งคำถามว่าคุณจะทำวันนี้ให้มีความหมายได้อย่างไร คุณจะคิดถึงและทำแต่สิ่งที่มันมีความหมายในวันนั้น เพื่อทำให้คุณเป็นคนใหม่ เพื่อทำให้คุณดีขึ้น เพื่อทำให้คุณสำเร็จมากขึ้น 4. ฉันจะสามารถสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นได้อย่างไรบ้างในวันนี้ การที่คุณสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ทำให้คุณรวยได้เร็ว เพราะการที่คุณสร้างคุณค่าให้คนอื่น มันจะทำให้คุณสร้างเงินได้ เพราะคนอยากได้คุณ เพราะคุณสร้างคุณค่าให้กับเขา การที่คุณตั้งคำถาม 4 คำถามนี้กับตัวเองทุกวัน มันจะทำให้คุณเป็นคนที่คิดบวกและฝึกนิสัยในการที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ชอบคลิปนี้กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ที่ครูไก่โต้งออกมาให้